สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำข้อความของเราเนี่ยให้มันมีเงายาวๆสวยๆเหมือนอย่างปกคลิปที่เพื่อนๆกดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับโดยเราจะทำในโปรแกรม Photoshop นะครับวิธีการทำง่ายมากๆเลยครับไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการทำตัวหนังสือข้อความของเราเนี่ยให้มันมีเงายาวๆนะครับโดยใช้โปรแกรม Photoshop ทำนะครับคือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องมีพื้นฐาน Photoshop สักนิดนึงนะครับหรือใครอาจจะไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยดูคลิปนี้ผมว่าก็น่าจะพอทำได้นะจริงๆแล้วเดี๋ยวไปลองดูกันเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม Photoshop นะครับมาถึงโปรแกรม Photoshop เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆกด Ctrl N ครับเพื่อที่แบบจะ new document มานะครับเพื่อไว้กำหนดค่าหน้ากระดาษต่างๆนะครับอันนี้นะเดี๋ยวผมจะสร้างไว้ที่ขนาดอันนี้แล้วกันนะก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เนี่ยหรือเพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปสร้างในหน้ากระดาษอะไรเท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่นะบางคนอาจจะไปแบบไปสร้างเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไว้ขึ้นข้อความอะไรเก๋ๆอะไรไว้ลง Facebook ไว้ลงอะไรอย่างเงี้ยไว้ลงเพจลงอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะสร้างหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะแต่เดี๋ยวผมจะสร้างที่ขนาดหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะเพราะว่าเดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จเนี่ยผมก็จะเอาข้อความที่ผมทำในอันเนี้ยไปขึ้นเป็นหน้าปกของคลิป YouTube นี้เลยนะก็สร้างไปประมาณนี้นะแล้วกด create ไปเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายก็ได้นะครับอ่า background ตรงนี้ก็อาจจะสร้างเป็น transparent ก็ได้หรือจะอะไรก็ได้นะตรงนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปสร้างสีใหม่อยู่ดีนะกด create ไปเลยนะครับก็พอมาอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีขาวอันนี้เป็นสีออกฟ้าๆหน่อยแล้วกันนะก็ให้เพื่อนๆมากดคลายล็อกตรงนี้ครับถ้าเกิดของเพื่อนๆตรงนี้เป็น background แล้วมันมีรูปกุญแจตรงนี้นะให้เพื่อนๆกดที่รูปกุญแจเนี่ยแล้วคลายล็อกมันนะแล้วก็มาตรงนี้ครับที่มันจะมีสองสีอันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดสีด้านบนนะครับแล้วก็เลือกสีมาเพื่อที่จะทำเป็นสี background นะเดี๋ยวผมมีค่าสีของผมอยู่นะอ่ะผมก็จะได้สีประมาณสีฟ้าๆอย่างนี้นะแล้วก็โอเคไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt แล้วก็ Backspace นะเพื่อเป็นการเทสีลงไปนะปุ่ม Alt แล้วก็ Backspace นะ Backspace ก็คือเหมือนเป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือปุ่มลบอะลบข้อความนะครับ Backspace นะที่มันจะอยู่ข้างบนของปุ่ม Enter กดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็ Backspace มันก็จะเป็นเทสีนะครับพอเราเทสีได้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับเราจะทำการพิมพ์ข้อความไปเลยหรือกดตัว T นะกดตรงนี้เสร็จเนี่ยเราก็มาจิ้มไปเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยผมจะพิมพ์ว่า L O N G S H A D O W long shadow อ่ะตอนนี้สีมันเป็นสีเดียวกันก็ให้เพื่อนๆพิมพ์เสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ เครื่องหมายถูกพอกดเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วเนี่ยก็มาทำการเปลี่ยนสีนะครับเพื่อนๆจะเอาสีอะไรก็เลือกได้ตามสบายนะแต่ผมมีค่าสีของผมอยู่ผมก็พิมพ์ค่าสีของผมอ่าสีจะเป็นสีเข้มๆประมาณนี้นะกดโอเคไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆปรับขนาดตัวข้อความอะไรของเราให้เรียบร้อยปรับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นขนาดฟอนต์แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนฟอนต์เพื่อนๆจะใช้ฟอนต์อะไรก็แล้วแต่เลยไอ้ตรงนี้มันก็คือการปรับตั้งค่าตัวข้อความทั่วไปพื้นฐานนั่นแหละจะปรับยังไงก็ปรับตามใจผมจะเอาที่ขนาดสักหกสิบห้าแล้วกันอ่าประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนหัวลูกศรแล้วเนี่ยให้มันเป็นแบบลูกศรนะให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ move to ตรง หรือกดตัว V ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ ตัว V เพื่อนๆพยายามกดคีย์ลัดให้ชินไว้ก็ได้นะ โปรแกรมนี้ แล้วก็พอกดตัว V เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆลากมาไว้ให้มันอยู่กึ่งกลางนะ การให้มันอยู่กึ่งกลางเนี่ยมันก็จะมีเส้นสีชมพูแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะ เพื่อที่แบบมันจะบอกว่าเราอยู่กึ่งกลางแล้วนี่ฮะหรือไม่ให้เพื่อนๆกด Ctrl T ก็ได้นะ ถ้าเกิดมันยากเนี่ยเพื่อนๆกด Ctrl T ให้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็กดลากอย่างนี้อ่าสีชมพูมันก็จะล็อกให้เราอย่างนี้นี่ตอนนี้เราอยู่กลางแล้ว แต่ผมจะให้มันกลางแล้วก็ขึ้นไปด้านบนสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดมันขึ้นยากเนี่ยให้เพื่อนๆกดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้น มันก็จะเป็นการแบบยกมันขึ้นไปอย่างนี้อ่า Shift แล้วก็ลูกศรขึ้น Shift หรือลูกศรทิศทางเนี่ยมันก็จะไปทิศทางต่างๆนะอ่าประมาณนี้นะ ผมจะให้มันแบบกึ่งๆ ขึ้นไปด้านบนสักนิดนึงนะ ผมก็จะไว้ประมาณนี้ อืมแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ layer ของตัวข้อความเราเนี่ยกด Ctrl J นะครับกด Ctrl J เพื่อแบบสร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือมันจะสร้างตัวเดียวกันนั่นแหละ เหมือนเป็นการ duplicate มันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอะแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างนะ แล้วก็มาเปลี่ยนสีของข้อความนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีดำอ่า แล้วก็โอเคไป พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ คลิกขวาตัวด้านล่างนะ ตัวด้านล่างนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็มาเลือกคำนี้นะครับ rasterize type กดไปเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆกด Ctrl T นะครับ กด Ctrl T เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาพิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ตรงนี้ไปลบสี่สิบห้า อันนี้ในกรณีที่เราจะให้เงามันมาด้านขวานะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้เงามันไปด้านซ้ายเนี่ย เพื่อนๆพิมพ์แค่ สี่สิบห้า พอนะ ไม่ต้องมีลบนะ อาจจะพิมพ์ไปอย่างนี้ ให้เงามันไปด้านซ้ายนะครับ แต่ผมจะให้เงามันไปด้านขวา ผมก็จะพิมพ์ตรงนี้ลบสี่สิบห้า อ่า แล้วก็กดตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้นะ หรือจะกด enter ก็ได้นะ อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมากดที่ตัว layer ของเราเนี่ยแหละ ตัวนี้นะ ตัวเดิมเนี่ยแหละ แล้วให้เพื่อนๆทำการกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็ลูกศรขวามือกดค้างไปเลยนะ พอกดค้างไปแล้วเนี่ย ไอ layer ด้านล่างเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ให้เพื่อนๆกดไปเรื่อยๆเลยนะ ให้ยาวๆเลยนะ กดปุ่ม Alt ค้าง แล้วก็ลูกศรขวามือ ในกรณีถ้าเกิดเพื่อนๆทำให้เงามันไปทางด้านซ้าย เพื่อนๆกดปุ่ม Alt แล้วไปทางซ้ายนะ แต่ในกรณีนี้ผมเงามาทางขวา ผมก็จะกดปุ่ม Alt แล้วลูกศรขวามือ กดค้างไปอย่างนี้นะ เพื่อนๆดูทางขวามือนะ อ่า มันก็จะมี layer วิ่งยาวรัวอย่างนี้นะ ผมอาจจะสร้างอ่ะสักประมาณนี้ก็ได้ ร้อยห้าสิบห้า หรือจะร้อยกว่าเนี่ยเพื่อนๆดูตามความเหมาะสมนะ แต่สักประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ อะไรตรงเนี้ยกำลังดี ให้เพื่อนๆกดที่ layer บนสุดก็คือ layer นี้เนี่ยแหละที่มันเลือกอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ layer นี้นะ layer นี้ไว้ปล่อยไว้อย่างนี้นะ เรามากดที่ layer ตัวนี้ พอกดที่ layer ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนลงล่างสุด อ่าเลื่อนลงล่างสุดเนี่ยเราให้เพื่อนๆกดปุ่ม Shift ค้างไว้นะ ปุ่ม Shift ค้างแล้วก็กดที่ layer ล่างสุดตัวนี้ ไม่ใช่ layer background นะกดที่ layer ล่างสุดตัวนี้ อันที่สองอ่าแล้วก็ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Ctrl E เพื่อเป็นการ merge layer มันนะ merge layer คือเป็นการรวม layer ของมันเนี่ย มันก็จะรวมมาเป็นอันเดียวแล้ว ตอนนี้เงาเราเป็นอันเดียวแล้ว อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ Ctrl T เหมือนเดิมนะ Ctrl T เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาปรับให้ค่าตรงนี้มันไปอยู่ในแบบองศาเดิมอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ไปที่ สี่สิบห้า มันก็จะมาที่เดิม แต่ถ้าเกิดของใครอ่ะตอนแรกพิมพ์ไป สี่สิบห้า แล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องพิมพ์ลบกลับมาลบเป็นลบ สี่สิบห้า นะ ก็คือพิมพ์กลับข้างกันอ่ะ อ่ะ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกด enter ไปเลยนะ กด enter หรือมาติ๊กเครื่องหมายถูกก็ได้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดซูมเข้าไปนะ การกดซูมเนี่ยของ Photoshop นะครับ คือใช้ Control แล้วก็บวกหรือ Control ลบนะ ถ้า Control บวกเนี่ยมันก็จะซูมเข้า Control ลบเนี่ยก็ซูมออก Control บวกลบนะ อย่างนี้นะ มันเป็นการซูมเข้าซูมออก ให้เพื่อนๆกด Control บวกเข้ามาอย่างนี้เลย อ่า แล้วก็กดที่ layer เงาของเราเนี่ย แล้วก็จับไอ้เงาเราเนี่ย ให้มันมาเข้าล็อก มันก็จะได้ใกล้เคียงกับเข้าล็อกของเรา อ่า ประมาณนี้ ให้มันแบบเพื่อนๆซูมเข้าไปดูก็ได้ ให้มุมมันเนี่ยมันแบบเข้ากันพอดีนะ อ่า เนี่ยมันก็จะเข้ากันพอดีละ ซูมออกไปดู Control ลบ ซูมออก อ่า สวยงาม พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม Alt ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยกด Shift ค้างนะ ให้มันแบบตรงๆนะ ตอนเนี้ยทีแรกเนี่ยเรากดปุ่ม Alt ค้างไว้ก่อนนะ พอกดปุ่ม Alt ค้างไว้เนี่ย มันก็จะมีแบบลูกศรซ้อนกันอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆกดดึงลงนะ กดปุ่ม Alt ค้างแล้วดึงลงอย่างนี้ แล้วกด Shift ค้างไปด้วยอีกทีนึง อ่า เนี่ยครับ เพื่อนๆพยายามดูให้แบบเส้นทั้งซ้ายและขวาเนี่ยให้มันดึงลงแบบตรงๆนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ถ้าเกิดเรากด Shift ไปด้วยเนี่ย แต่บางที Shift เนี่ยมันก็จะแบบไม่ตรงนะ แต่เพื่อนๆถ้าเกิดทำให้มันตรงได้เนี่ย Shift มันก็จะตรงนี้ อ่า ปุ่ม Alt กับ Shift ค้างอย่างนี้นะ เราลากลงมาเนี่ยให้มันแบบไม่ให้มันมีช่องว่างอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ นี่ อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็ข้างขวาขาดอย่างนี้ไม่ได้นะ เราลากลงมาค่อยๆต่อกันนะค่อยๆลากเงามันต่อ เดี๋ยวผม undo กลับไปก่อนนะ undo ก็คือ Ctrl Z อะกลับไป แล้วก็ทำเหมือนเดิม กดปุ่ม Alt ค้าง แล้วก็กด Shift ค้างไปด้วย กด Shift ตามทีหลังนะ นี่ครับ ลากลงมา ให้มันปิดเงาให้มันหมด อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ก็ไม่ได้อีก เพราะว่ามันมีมุมอย่างเงี้ยขาด ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ กด Ctrl Z กลับไป กดปุ่ม Alt ค้างลงมาใหม่ แล้วก็กด Shift ค้าง อ่ะ เราพยายามสังเกตตรงมุมให้ดีไม่ให้มันขาด อ่ะ อย่างนี้ได้ละแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ กดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็ลากลงมา แล้วก็กด Shift ตาม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กดปุ่ม Alt ค้าง อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ กดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็ลากลงมา แล้วกด Shift ตาม ต่อเงามันไปเรื่อยๆ อย่างนี้ กดปุ่ม Alt ค้างแล้วก็ลากตาม แล้วกด Shift ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ อ่า สุดแล้ว อ่า อันนี้ครบแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่เงาอะ layer เงาทั้งหมดที่มันมีเนี่ย กดไอ layer เงาบนสุดเนี่ย กดไว้ กด layer เงาบนสุด แล้วก็กด Shift ค้างนะ แล้วก็มากดที่ตัวล่างสุดนะ มันก็จะเป็นการเลือกทั้งหมดอย่างนี้นะ เลือกแต่เงานะ แล้วกด Ctrl E เหมือนเดิม ก็คือเป็นการ merge layer อ่ะ ตอนนี้เรามี layer เงายาวๆของเราแล้ว เนี่ยครับ เรียบร้อย คือเพื่อนๆเนี่ยจะทำแค่นี้แล้วก็มาลด opa ก็ได้นะ ลด opacity ตรงนี้นะ opacity ตอนนี้มันทึบสุดเนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพื่อนๆลองลดลงเนี่ยครับ ประมาณนี้ผมว่าก็สวยแล้วนะนี่ครับ วิธีการทำแต่เรายังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมเราจะทำให้แบบเงามันค่อยๆไล่อ่า advance ขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดใครชอบอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้คือแล้วแต่นะอันนี้มันก็คือสามารถทำได้หลายๆคนเขาก็ใช้แค่นี้จบง่ายๆแต่ผมจะทำให้เงามันไล่ๆนะเพื่อนๆก็มาปรับ opacity ตรงนี้ไปที่หนึ่งร้อยไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ layer เงาเนี่ยแหละมาตรงนี้ครับ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็มาที่คำว่า gradient overlay นะกดไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ gradient ตรงนี้นะครับกดไปเลย แล้วก็มาที่ basic นะครับหรือของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะขึ้นรูปสีตัวนี้มาให้เพื่อนๆแล้วแหละให้เพื่อนๆเลือกที่เป็นสองสีนะสองสีก็คืออาจจะเลือกเป็นขาวดำอย่างนี้ก็ได้นะขาวดำอย่างนี้อ่าแล้วก็ไอ้สีซ้ายมือเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มตรงนี้นะครับจิ้มที่กระปุกสีเนี่ยจิ้มไปเลยแล้วก็ color ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆจิ้มที่ color ตรงนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนสีมานั่นเองนะให้เพื่อนๆเอาที่จิ้มสีเนี่ยมาจิ้มสีของเรานะสี background ของเราจิ้มไปแล้วก็พอมันเลือกสีได้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนลงเราจะทำให้มันเลือกสีที่เข้มสีเดียวกันเนี่ยแหละแต่เป็นเฉดที่เข้มขึ้นนะให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาอยากได้เข้มขนาดไหนเราก็เลื่อนไปผมอาจจะให้เข้มสักประมาณนี้ก็ได้อ่ะกดโอเคแล้วก็ไอ้สีขวามือนะครับให้เพื่อนๆมาจิ้มที่กระปุกสีตรงนี้นะแล้วก็จิ้มที่สีของมันแล้วก็เอาที่ดูดสีเนี่ยมาจิ้มที่ background ของเรากดโอเคกดโอเคนี่ครับเงาเราเป็นการไล่สีแล้วนะแต่มันเหมือนเป็นการไล่สีโป่งๆนะแต่จริงๆเนี่ยมันไม่โป่งหรอกเพราะว่าไอ้สีที่มันแบบดูจางๆตรงเนี้ยมันเป็นสีเดียวกับ background นั่นเองนะแต่ด้านบนเนี่ยมันเป็นสีเข้มขึ้นอ่าวิธีการทำมันก็คือจะประมาณนี้นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดเงาด้านบนเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่ามันเข้มน้อยไปเพื่อนๆก็มาจิ้มตรงนี้แล้วก็มาจิ้มที่กระปุกสีด้านซ้ายมือแล้วก็เปลี่ยนสีให้มันเข้มขึ้นไปอีกก็เลื่อนมาด้านล่างสักนิดนึงมันก็จะเข้มขึ้นอย่างนี้นะ นี่ครับ หรือใครจะลองอยากเปลี่ยนเฉดสี ก็ลองเลื่อนไป อ่า แต่ผมว่าให้มันเข้มๆหน่อยแล้วก็ตรงนี้อ่อนๆแหละกำลังดี อ่ะประมาณนี้แล้วกันของผมแล้วก็กดโอเค อ่ะกดโอเคพอเสร็จแล้วตรงนี้ก็กดโอเคได้เลยอ่ะแค่นี้ก็คือเป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการทำเงายาวๆนะครับขั้นตอนอาจจะมีขั้นตอนที่เยอะสักนิดนึงนะแต่วิธีการทำเนี่ยผมบอกเลยไม่ยากแล้วเราก็จะได้ข้อความของเราเนี่ยแบบเท่ๆเลยนะเราจะไปทำเป็นแบบเหมือนเป็นอ่าจริงๆทำเป็นปกคลิปก็ได้นะเราอาจจะขึ้นข้อความอย่างนี้แหละแล้วก็ไปสร้างเงาหลายๆคนเนี่ยก็ทำปกคลิปของเราเนี่ยใช้ Photoshop ทำอยู่แล้วแหละเราก็ทำวิธีนี้นั่นแหละแล้วเราก็ขึ้นข้อความว่าคลิปนี้เราเป็นอะไรยังไงเราก็ใส่ข้อความนี้ไปก็เป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งแล้วกันนะวิธีการทำอันนี้มันก็เอาไปใช้กับฟอนต์อะไรก็ได้นะตัวหนังสือยังไงก็ได้หมดนะวิธีการทำนี้นะไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะพิมพ์กับภาษาไทยได้ไหมได้หมดนะครับวิธีการทำนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครมีอะไรติดขัดตรงไหนเนี่ยเกี่ยวกับที่ผมสอนอันนี้เนี่ยหรืออยากให้ผมสอนอะไรในโปรแกรม Premiere Pro Photoshop After Effects อะไรอย่างงี้นะ แต่หลักๆผมจะขอเน้นที่ Premiere Pro แล้วกันครับ ไอ้ Photoshop กับ After Effects เนี่ยผมก็จะมาสอนเป็นบางเรื่องบางอย่างแล้วกันนะ ที่แบบเพื่อนๆขอกันเข้ามานะ ผมก็จะได้มาทำเป็นแบบติดๆไปบ้างนะ ให้สำหรับบางคนเนี่ยได้ลองทำได้บ้างนะสำหรับโปรแกรมข้างเคียงของ Adobe เนี่ยแหละสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ